ครับพี่น้องชาว ออฟโรดครับตอนนี้ กำลังขนหินขนทรายครับขึ้นวัดครับนี่โดยพี่โอครับ โอเอ็นวอเตอร์ครับ
ครับ
วันนี้โสด
วันนี้โสดครับวันนี้โสด
มันปล่อยลงรถอยู่
นี่คือเฮียจอครับลิงบะโกกว่าท่าน เอาไปจากถุงนี่
พี่30พอดี
เนี่ย
เดี๋ยวสองถุงนี้เอาไว้ผมก็ได้
เฮ้ยเอาเสา
ฮะ
สามต้นเลย
ใส่มันจะขึ้นยังไงครับใส่ยังไง กำลัง ขนของครับตอนนี้ครับ โดยทีมงานชมรมฟูตม 4x4 กาฬสินธุ์ครับ ที่บ้านสร้างแค่ครับ
เอาใส่ไปอีกเนี่ยไปอ่ะใส่ราคาเลยไหม ไม่มาแล้วอ่ะ
ขอสัมภาษณ์คนขับนะครับ ถึงแล้วครับ เครื่องทาง ตอนนี้นี่ครับนายช่างครับนายช่าง ช่างตึงครับช่างตึง ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับช่องอีสานอินดี้ลีเตอร์เฮียมื้อนี้ก็มาแล้วครับ ขนหินขึ้นวัดครับโดยทีมงานนะครับนี่ ทีมงานออฟโรดนะครับชมรมฟูตม 4x4 กาฬสินธุ์บ่ว่าจะเป็นโบกปูนประเภทของน้ำครับทึ่งวัด มีทรายหินกับขนไปครับ โดยทีมงานฟูตมครับนี่โดยพี่โอครับโอเอ็นวอเตอร์ครับนี่ น้ำดื่มคุณภาพนะครับโอเอ็นวอเตอร์ครับ แล้วก็มีทีมงานหลายๆท่านนะครับอันนี้ก็ชานนท์ นะครับนี่อยู่เทิงผู้ครับอยู่เขาเอิ้นมาทับควายครับอยู่นี่ทับควาย อ
มีแต่งัว
ยู่ที่บ้านสางแค่ เนาะตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
คันว่าทับควายคือมีแต่งัว
แต่ว่าควายบ่มีครับซึ่งเพิ่นขายแล้วเหลือแต่งัว ตอนนี้เขาอยู่เทิงผู้ครับเบิ่งบรรยากาศเราพี่น้องครับ นี่ขึ้นมาแล้วประมาณ5 กิโลแล้วเหลืออีกอยู่10 กิโลครับ สิไปกินข้าวเที่ยงหุ่นที่วัดเดี๋ยวนี้5 โมงแล้ว5 โมงแล้วว่าเป็นยัง นี่ครับกำลังเช็ครถอยู่ครับนี่ชานนท์ครับ ฉายาว่าลิงบักโกกว่าสั่น <laughs> โคตรรอแห่งตรอโซพิษ <laughs> ตาแดงจึงครึ่งมือขึ้นนอนเฝ้าหมา
ควายรถเบิด
นะครับนี่ กะบรรยากาศครับข้างหลังนี่เลี้ยวไปเป็นสิเป็นทาง จังหวัดสกลนครครับ เนี่ยด้านหลังนี่สิเป็นจังหวัดสกลนคร เนาะอำเภออย่างก็ซ่องดาวทางหุ่นแม่นครับแล้วก็สิมี ลำมันชาติแม่นบ่เฮีย ทางนี้เด้อเนาะ เขาเลี้ยวไปเห็นน้ำนี่ไหม
ธรรมชาติ
นะครับลำพันชาติข้างหลังนะครับตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งติดตามพี่น้องการเดินทาง
เก็บภาพ
นะครับเบิ่งรถครับพายุนเกยตื้นครับตอนนี้ <laughs> วานเกยตื้น <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามตัวครับพี่น้องครับตอนนี้ทีมงานเขากำลังขนของครับ ถ่ายอีกขั้นหนึ่ง
มันอ่อนครับแล้วเนี่ยมันรอบบาด
ครับผม
มันเบิดเดี๋ยวนี้
หินนี่นะ
บางหันมันขึ้นสูงไม่เห็นดิ
หนักหยก
อ๋อ จะได้บอกที่ไหน ปั๊มเอาไว้ให้เราเนาะ ไม่มีหอดมา มาก็มี หาบ่
เงียบเลยนะ
หาที่ลาเราสิหาก่อนกันเลย
เก็บอาการเพื่อเมารถ
ผู้โดยสารถึงทุ่งใหญ่นเรศวรแล้วครับตอนนี้ครับ
จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
30% แล้ว
35ได้พอ
35ได้บ่ ทุ่งหญ้าสวาน่า
โน่5%
นี่อันนี้คือทุ่งหญ้าสวาน่า
ดีเด้อเสือที่ตาออกมาหาเด้
พักหน้าจอวะเนาะ
เนี่ยถ้ามันดับคือมันพัก เบิ่งไฟตัวนี้มันสิกระพริบหัวมัน
ต้นนี้ไหนวะ
หมาหรอก
ลงกลเนี้ยพวกเขา
เพิ่นหล่อมาเที่ยวกับม้าแล้วมาที่นี่ ที่เรามันกบแบบ ไทยหน่อยบ่
เจอป่าเขากลางทุ่งนาครับกลางภูครับนี่ป่าเขานี่แหละ
เอ้า
ป้าเขาบอก น้ำมันจะดี
มันก็จะบอก
มันเห็นบ่ บ่ ปล่อยเข้าเลย
แก้วแก้ว
แล้ว
คนปราบเซียน
โอ้ย
นี่กล้อง
ถ่ายวิดีโอวะ
ถ่ายวิดีโอครับ
จะรอวันนี้ เนี่ยสร้าง
เก็บทุกภาพ
มึนแล้ว
ภาพแล้ว
สิไปเติมตอนไหน เอาแก่ๆอย่างไร
ไปเติมไปเติมไป ขวาขวาเห็นบ่ลองขวาน่ะลองน่ะ เห็นบ่ขวาขวา ขวาลองหินน่ะเติม ยกยก มันมาปล่อยข้างรถอยู่ไหวมันมา
แบตหมดแล้วโกโปร
ไปแล้วออกหัวหันเหนือ
ไปก่อนเนาะ
ไปเลย
ข้างล่างอ่ะพี่ค้าพี่ค้ากันไปเที่ยวเชียงรายนะเอามือไม่ได้กล้ามาจะมา ให้มาข้าวรถไปเหี่ยวเนาะ รถไหลลงรถไหลลงเหี่ยวเนาะหนูบอกแล้วไม่เชื่อเลยให้เอาหินหนูหินหนูมาส่งมา อ๋อหินหนูไม่เข้านะ เขาเป็นอาปากเขาว่า
ไม่เปลี่ยนมะละกอแล้ว
ต้องเห็นหยังไงบอกว่า
ครับเดินทางมาถึงแล้วครับขน ทรายขนท่อแล้วก็ เสาครับ มาถึงเรียบร้อยครับเป็นไงครับถามนะครับพี่โอ
วันเสาร์แล้วเดี๋ยวแต่อาทิตย์
ครับ
ยังไม่มา
เดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวมาคนเดียวครับ
อ๋อ
แจ๋ว นั่นเป็นไง นะครับ โดยพี่น้องออฟโรดครับ ไอ้ท่านผอ.สำเนียงครับ หนุ่มหล่อนี่
ฟูตมฟูตม
ทีมงานฟูตมครับ ไอ้นี่
แค่ที่ใส่ภูเขาไปครับ
นี่ประธานครับประธานหนึ่งครับ เสียคือสายเหลืองเนี่ยปะ เดินทางมาถึงแล้วครับวัดถ้ำพระขันตีอริยวาส นี่ครับ
เรานี่แหละ
บรรยากาศ
มาได้แท้น้ำปลา
ขึ้นมา ถึงวัดแล้วก็โซกันครับ
2 คืนขึ้น
เพราะว่าคือรถมีปัญหานี่ต้องปรึกษาช่างตึงครับ
15 นาทีขึ้นหอบ้านกักหมด
ซ้อมแล้วต้องให้เรามานํครับพอเราน้ำแก่ครับ
แม่นอยู่
แก้ว มีผู้เดียวเนี่ยมีคนเดียวช่างคนเดียวที่นำ service รถหอดหม่องครับ
โอ้ยไม่ธรรมดา
เออไม่ธรรมดา
ตึงมือเสาโตไปรถพวกนี้เลยตึงขึ้นนอนบ่ได้แม่นดอกมันต้องเติมคันเร่ง
มัว
ขึ้นรถมาด้วย
เออนะครับต้องเอามานำต้องเอามานำ นะครับบรรยากาศครับ ครับตอนนี้ มาถึงแล้วครับเรากำลังทำกับข้าวครับ น้ำปานะ
น้ำปะนะ
โอ้ยใส่ขันนี่ว่าอยู่ประเทศลาวอะ สบายดี
น้ำมะพร้าวสบายดี
นะครับทีมงานก็ ตำบักทั่วปีพี่น้องมันบักทั่วเดือน กับเขาเรื่องผู้ครับ ว้าโถ เรื่องผู้นี่อุดมสมบูรณ์มีหอดปลาหมึก
เกยตื้น
เกยตื้นครับแม่บ้านกำลังทำกับเขาครับอันนี้ บักโม่กับมี่มาที่นี่ ทีมงานครับเอนดูโรครับ นี่ครับผู้ใดว่าท่านเห็นคนดังมาเบิ้งได้ครับนี่ คนดังอยู่ทั้งที่ <laughs> นี่เพิ่นว่า
ใช้คนดัง
นี่คนดังมึงนี่ดิ
ดังอีดีครับว้ายคือทีแท้นั่นโซเฟอร์นั่นขับผู้เดียวบ่ได้วะ ขับหลายคน
สองว่ากัน
ผู้ใด บางนึงเพิ่นก็ขับมาว่ากัน
ว่าได้เอาให้เรานะครับทีมงานเอนดูโรครับกินข้าวปลามื้อนี้ครับ
ขี่มากหันบ่ได้ยินเสียงรถไอ้เพราะว่ารถบ่แห้ง
รถมาแห้ง
เอาไส้เข้าไปอีก
ตัดเข้าไป รถจังแห้ง ก็ท่านที่ถาม
นี่ครับน้องไส้ทั้งมันโคกสนาม
มาใหม่ครับ
มาใหม่มาดิโอ้ยมาน้ำกันดูแล้ว มื้อนี้มันเอารถซีล้อมามื้อนี้
เพื่อนนี่เอา วิบากมากครับ
มีบากไง น้องเปรี้ยวครับ นุ่มสด
ขากลับเมากลับบ่ได้
นะครับกำลังเห็ดกับเขาครับ กินข้าวกินปลาครับประเทศครับตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ย ทีมงานเป็นไงบ้าแบ่งตำบักหุ่ง อันนี้ไอ้จอ
กินตอน
แต่ว่าบางนึงเอินว่านี่มากก อันนี้นะ อันนี้นายช้างครับ นายช้างผู้วางยา <laughs> หมอเสื่องกับหิวเขา
บอกวันก่อนบอกพี่มาบอกทางมาลงไปเลยนะ
เรากินน้ำครับ